สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาโชว์ผลงานนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตู้ DIY นะครับ จากกองมุมนะครับ กองมุมทั้งสองตู้นะครับ จะเป็นกองมุมนะฮะ ตู้ สามสิบหก นิ้ว ก็ DIY เป็นชุดกองล่างนะครับ แล้วก็เป็นชุด นี่นะฮะ ท่อดูดน้ำนะครับ ที่ใช้พื้นที่น้อยมากๆนะครับผม ประมาณ ห้าเซนนะฮะ ความกว้าง ห้าเซนนะครับ น้อยมากๆนะฮะ แล้วก็มีตัวเวลาไฟดับนะครับ น้ำก็จะ นี่นะครับ คาอยู่ที่ช่อง ที่กระจกตรงกลางนะครับ น้ำจะหยุดแค่บริเวณนั้นนะฮะ ก็ชุด DIY ของผมนะครับ ก็จะมีทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่ น้ำล้นนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ท่อ น้ำนะครับ น้ำ น้ำเดนทิ้งนะครับ สมมติว่าถ้าล้นถึงนี่นะครับ น้ำก็จะไหลออก นะครับ ก็ชุดเติมน้ำนะครับ ก็สมมติว่ากรณีไฟดับนะครับ น้ำจากตู้นะครับจะลงมานะครับ แล้วก็จะเลย จุดนี้นะครับ ที่น้ำล้นออกนะครับ น้ำก็จะล้นออกไปถึงระดับเท่านี้นะครับ แต่พอไฟมานะครับ ปั๊มทำงานน้ำในนี้ก็จะลดไปเยอะนะครับ ลดไปต่ำกว่า ไอตัววาล์วตัวนี้นะครับ ปั๊มก็จะทำงานนะครับ ปล่อยน้ำเอง ก็ผมก็จะสาธิตให้ดูง่ายๆนะครับ ก็คือผมจะเปิดวาล์ว ตัวนี้นะครับ น้ำทิ้งนะครับ ก็ผมเปิดแล้วนะครับ น้ำก็จะลดไปบริเวณที่ ตัวลูกลอยทำงานนะครับ น้ำก็จะไหลออกมานะครับ เมื่อผมปิดนะครับ น้ำก็จะหยุดนะครับ แต่น้ำก็อาจจะหายไปนะครับ ไม่ถึงระดับที่ตั้งไว้นะครับ แต่เราก็ได้ตัวล้นน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะครับ ค่อยๆเติมน้ำมาเบาๆนะครับ กระแสน้ำนะครับ ที่ล้นที่ที่ล้นลงมานี่นะครับ ก็จะถูกปั๊มดูดลงไปด้านล่างนะครับ มันจะไม่มาออกทางนี้นะครับ กระแสน้ำก็จะลงไปด้านล่างนะครับ นี่นะฮะก็ผมจะมีอวนอยู่สองช่องนะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องที่สองนะครับ อัดให้แน่นเลยนะฮะ ให้ ให้ขี้ปลาหยาบ อยู่ในช่องนี้ได้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นช่องที่สามนะครับ ก็อาจจะใส่ผมอาจจะใส่ fix base หรือว่า moving นะครับผม แล้วก็ช่องที่สี่ก็จะเลี้ยงจุลินทรีย์โดยตรงนะครับ แต่ส่วนมากนะครับที่ผมเห็นคนเขาทำนะครับ เขาจะมีใยกรองที่ที่ตู้นะครับผม เอ่อกรองก็มันมันจะขึ้นบนลงล่างนะครับ แต่ของผมจะเป็นเข้าล่างแล้วก็ขึ้นบนนะครับ เข้าล่างขึ้นบน โดยไม่โดยไม่ผ่านใยกรองนะครับผม เพราะว่ากรณีที่ น้ำ มาจากด้านบนลงด้านล่างนะฮะไอ้พวกฝุ่นต่างๆอะไรประมาณนี้ครับ มันมันก็อาจจะถูกกรองโดยใยกรองนะครับ แต่ว่าที่มันล้นเล็ดลอดเข้ามาได้ มันก็จะไหลไปตามน้ำครับ ตามคลื่น มันไม่มีโอกาสที่จะตกตะกอนได้นะครับ ไม่เหมือนน้ำ น้ำลอดนะครับ แล้วก็ขึ้นบนครับ โอกาสที่มันจะตกตะกอนมีสูงมากกว่านะครับ ก็อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ผมจะลากท่อไปบริเวณตรงกลางนี้ครับเพราะว่าช่องนี้ผมจะใหญ่ นะครับ ใหญ่ครึ่งตู้เลยนะครับ ตู้นี้จะใหญ่ครึ่งตู้เลยนะครับ ผมจะลากท่อไปนะครับ แล้วก็ใช้ solenoid valve นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ระบบไฟฟ้าระบบน้ำนี่ สิบสอง โวลต์ดีที่สุดนะครับผม ป้องกันไฟดูด แล้วก็ผมจะต่อกับ timer นะฮะ timer แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์อีกหนึ่งตัว แต่พวกนี้คือผมมีอยู่แล้วนะครับ ไม่อยากซื้อไอ้ตัวที่ ใช้ถ่านและตั้งเวลาเอานะครับ แบบนั้นมันก็โอเคนะฮะแต่ว่าผมใช้ timer นะครับ มันคำนวณได้แม่นยำกว่า แล้วก็ตั้งได้ ยี่สิบแปด โปรแกรมต่อวันนะฮะ คือคุณสามารถถ่ายน้ำ ถี่ถึงวันหนึ่ง ยี่สิบแปด รอบได้นะครับ แต่ว่าเราเน้นไม่ต้องถ่ายเยอะนะครับ ถ่าย หนึ่ง นาที หนึ่ง นาทีนะครับ วันหนึ่ง ยี่สิบแปด ครั้งก็ได้นะครับผม เพราะว่า หนึ่ง นาทีน้ำก็หายไปเยอะเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับผมก็จะต่อท่อมารวมกันนะครับผมไปท่อน้ำทิ้งนะครับ นี่ แล้วก็จะเป็นน้ำเข้านะครับตัวนี้ยังไม่ได้พ่นสีนะฮะ ตัวนี้จะเป็นวาล์วนะครับ แล้วก็ตัวบอลวาล์วนะครับ ให้น้ำออก หยดปริมาณที่เราพอใจนะฮะ นี่ครับก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ มาท่อเดียวกันหมดเลยนะฮะ ท่อเติมน้ำลูกลอยนะครับ นะ แต่ลงสายลมผมก็เดินให้อย่างดีนะครับ แล้วการจัดน้ำนะครับ จัดน้ำนะครับ ว่าแบบนี้ขี้ปลาจะไปไหมนะครับ การจัดน้ำนะฮะ ผมจะจัดแบบนี้นะครับ ก็จะมีนี่นะฮะ ท่อนะครับ ให้เหวี่ยงน้ำไปทางตู้ทางนี้นะครับ น้ำก็จะขึ้นมาทางนี้นะครับ แล้วก็ลงด้านล่าง ก็พัดด้านล่างเนี่ยไปทางนี้นะครับ พัดเข้าไปนะฮะ ส่วน อ่า skimmer นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไว้ยาวนะครับผม เพราะว่าเราได้ออกซิเจน ในถังกรองแล้วนะครับ แล้วก็ด้านบนด้วยนะครับ เราสั้นๆพอนะครับ ไว้ด้านมุม แล้วลมด้านบนก็จะตีมาฝั่งนี้นะครับ ตีอ้อมไปนี่นะครับ แล้วก็จะไป แล้วก็จะไปบีบ เข้าช่องนี้นะครับ นี่นะครับ skimmer นะฮะ นี่นะฮะ ดูนะครับ ก่อน ตะกอนหยาบเต็มเลยนะฮะ เราพยายามดักตะกอนหยาบให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่จบผู้ตัวนี้ก็ชักออกมา เขย่าล้างได้นะครับ ปิดปั๊มก่อนนะครับ แล้วเขย่า ก็ระบบผมก็คร่าวๆนะครับ นี่นะฮะ เรื่องน้ำนะครับ ไว้ใจผมนะครับ CP DIY